สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
เดี๋ยววันนี้นะครับ
เออ
เราจะมาย้ายบ้านแม่แฮมเตอร์กับลูกหนูทั้งเจ็ดกัน
เออ ตอนนี้ก็อยู่ในกะละมังกันเนาะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งจะคลอดได้ประมาณเท่าไหร่สองอาทิตย์ยัง
ใช่ สองอาทิตย์ได้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้นะเริ่มลืมตากันทุกตัวแล้ว
อ่า แล้วก็ขนขึ้นสีสวยมาก
เออและที่สำคัญนะ
เออ
แย่งอาหารกันอย่างเมามันมากเลย
ครับ แล้วตอนนี้นะครับ
เออ
เราก็จะย้ายนะครับ ไปสู่บ้านสีชมพู
กรงสีชมพูมีของเล่นคึกคืนกันเลยในนั้น
ครับ มีของเล่น มีนี่อีกแล้วชิงช้าสวรรค์
เออ
นะครับ แล้วก็มีแบบว่าลอดท่ออะไรกันได้เนาะ น้องจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปทำภารกิจนะครับ ย้ายบ้านให้น้องกันดีกว่า ไปกันเลย
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
อ่า นี่นะครับ ก็เป็นคุณแม่แฮมเตอร์นะครับ กับลูกหนูทั้งเจ็ดนะครับ ที่กำลังซุกซนกันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้จะได้ไปอยู่บ้านใหม่กันแล้วนะครับ นี่คุณแม่คุณแม่นะครับ สีสวยมากตัวนี้คือตาสีแดงด้วย นี่นี่ตาสีแดงด้วย ให้ดู ให้ดูเต็มๆ นี่ อุ้ยสวยเนาะ เออ แล้วก็คือแบบว่าตัวผู้ตัวเมียยังดูออกไม่ไม่ค่อยออก
มาได้ยังไงสีนี้
เออยังไง
โอ้โห
พ่อก็สีขาวแม่ก็สีขาว
ใช่โอ้โหนี่ตุนของกินไว้เต็มแก้มเลยโอ
เออนะครับ <laughs> อันนี้คือของกินนะ
้
ไม่เหลือแล้วนะในนี้นะ เราวางแตงกวาบวบเหลี่ยม แล้วก็เมล็ดธัญพืชไว้ให้นะครับ ก็คือกินกันหมดเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปย้ายบ้านให้น้องกันจ้า อ่า เราก็จะเริ่มกันขั้นตอนแรกเลยนะครับ เคลื่อนย้ายนะครับ แก๊งเด็กน้อยกับคุณแม่นะครับ มาไว้ด้านล่างก่อนนะ
จ้า
นะครับ แล้วก็นะครับ นี่เลย
ทำไงครับ
กระบะที่เราจะใส่นะครับ ปูนะครับ ปูขี้เลื่อย
อันนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเด็กๆโอ
เออสีชมพูนี่เล้ยชมพูพิงค์แบบนี้เลย
ย หวานแหวว
หวานแหววมาก เราจะเลี้ยงแบบว่าประหยัดพื้นที่นิดนึงนะ
ทำไงครับพี่ตั้ม
อยู่กันแบบคอนโด
เออคอนโด
คอนโดก็คือนี่เลย
อ๋ออยู่ซ้อนกันไปเลย
อยู่ซ้อนแบบชั้นสองไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราวางข้างล่างสองอันน่ะ
เออ อืม
มันเปลืองบ้านนะเปลืองพื้นที่นะ
ใช่ อ่ะ
อ่ะ และขั้นตอนแรกนะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กับการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะครับ
ต้องมีอะไรครับ
ต้องมีขี้เลื่อยครับ
อืม
อันนี้ก็คือไม่ได้ว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ ใครสะดวกยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะครับ
ขี้เลื่อยนี่เหมือนขี้หมูขี้หมาป่ะครับ
ไม่เหมือน อันนี้มันเป็นแบบว่าเศษ
อ๋อ
เศษเขาเรียกว่าเศษการใส่ออกมาจากไม้อะเออแต่อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นแบบนุ่มนะ
อ๋อ
ไม่บาดนะ บางอันบางร้านก็จะมีแบบหยาบ เขาเรียกแบบหยาบแบบแบบแข็งอะ
ก็คือเวลาน้องเยี่ยวก็จะซึมอยู่ที่นี่เลย
ใช่ แล้วมันก็จะช่วยแบบว่าไม่ไม่เหม็นเนาะ ไม่เหม็น ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆก็คือไม่เหม็นนะครับ
อืม
ก็ดีกว่ามันไม่มีเลยนะ เออ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็ใส่ไปก่อน ใครชอบแบบว่าไม่แบบว่ายังไงอะ มีงบเนาะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายเนาะใส่ไปเยอะๆเนาะ
เออ เออ ใส่ไปเยอะเลย
ใส่เยอะๆน้องจะได้แบบว่า เออพื้นที่อะ
คุยกันหนังเมามัน
เออ แล้วก็ใส่เยอะนิดนึง
เพราะเอาจริงหนูแฮมสเตอร์เนี่ยเขารักสะอาดนะ
เออ รักสะอาดนะครับ เราก็จะใส่แบบนี้เลย บางคนอาจจะเคยมาเม้นหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าหนูแฮมสเตอร์เนี่ยเขาให้เลี้ยงแบบว่า กรงละหนึ่งตัวใช่ไหมครับแต่ว่าของพี่หนิงพี่ตั้มเนี่ยไม่ไม่แบบบ้านเราไม่ได้มีพื้นที่เยอะถึงขนาดเลี้ยงกรงละตัว
ครับ อืม
เนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดแปดเก้าสิบตัว
สิบตัว
ก็ยังไงก่อนต้องเลี้ยงยังไงก่อนสิบกรง
สิบกรงนี่คือเราต้องไม่มีบ้านอยู่แล้วนะเอาจริง
สิบกรงคือต้องไปเปิดอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วนะแล้วเพื่อให้บ้านหลังนี้เป็นหนูไปเลย
เออ
อย่างนี้เนาะอ่ะนะครับหรือบางคนก็บอกว่า
ว่า
ก็ไม่ต้องเลี้ยงสิคะคนจะเลี้ยงเมื่อพร้อม
อืม อืม
พร้อมแล้วครับพร้อมแบบนี้เลย
พอโอเคโอเค
สะดวกแบบนี้
เพราะว่าน้องเขาก็เกิดมาด้วยกันแหละ
เกิดมาด้วยกันเกิดมาด้วยกันนะครับ อ่ะใส่อีกนิดนึงยังไม่พอใส่อีกนิดนึงนะครับอ่ะหลังจากที่เรานะครับปูขี้เลื่อยกันเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาใส่นี่เลย
หูยอย่างกระสวนสนุกชุดใหญ่เลยอ่ะ
สวนสนุกจัดใหญ่ไฟกระพริบนะครับก็จะมีแบบว่ามีทั้งท่อเอาไว้ลอดนะครับแล้วก็จะมีนี่นี่คือแบบ
โห วงล้อ
วงล้อมีวงล้อนะครับแล้วก็จะมีแบบท่อให้ขึ้นหลายทางเลย
หูยพี่ตั้ม
อันนี้ถอดออกไปท่อนึงอ่ะแล้วมันกลับไปใส่มันเลยไม่ได้แล้วอะ
น้องคงสนุกนะดูเลยเนี่ย
ใส่ไม่ได้ก็เลยเออไม่ใส่ละ ไม่เป็นไรนะครับก็จะติดต้องดูให้ดีนะมันต้องให้เข้าล็อกทุกทุกอันเลย
เออใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้มปิดล็อกไม่สนิทหนูหนีนะ
นะครับ เพราะถ้าเกิดเราใส่ไม่ครบทุกล็อกเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับหนูออกได้แล้วนี่ที่ติดไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
เออ ทำไมครับ
มันไม่รู้ตรงเนี้ยมันสามารถรีบตัวออกได้เลยอะรูเนี้ยเพราะเราเคยมีเหตุการณ์หนูออกได้
อืม อืม
นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มนะ จะมา ตั้งชื่อน้อง
ตั้งชื่อน้องเหรอ
เออ ตามที่น้องๆเมนเข้ามากันเลย
อ๋อที่เราเคยคอมเมนต์ว่า
ใครได้ชื่ออะไร
ให้ช่วยกันตั้งชื่อน้อง
ไม่ใช่เมนกันไปไร้สาระนะ
เออ
เรามีหลักฐาน นี่โพสต์นี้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 นะครับเราจะมาบอกชื่อน้องทีละคนนะครับชื่อแรกคือน้อง สายไหม
น้องสายไหม
เอาตัวจิ๋วนี่เลยน้องสายไหม้
โอ
อ่าน้องสายไหมมีน้องตั้งชื่อมาน้องสายไหมน่ารักไหม
ยน่ารัก น่ารักมาก
อ่ะเอาสายไหมเข้าไปก่อน
สายไหมเข้าไปแล้วดูดิดูดิ
สายไหมลูก สายไหมงงไหมลูกอันนี้เราเปลี่ยนขี้เลื่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะเราเริ่มใหม่เลยเราเริ่มใหม่เลยนะครับตัวที่สองนะครับเขาตั้งว่าน้องน้ำแข็ง
เออ น้ำแข็ง
ก็จะต้องแบบว่าตัว
เฮ้ยได้อยู่นะ
เอออ้วนขึ้นมาหน่อยอุ้ยตอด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 มีตอดด้วย
ติ๊ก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 
น้องน้ำแข็งนะครับน้องน้ำแข็งตัวที่สอง นะครับและตัวต่อไป เขาบอกว่า
ว่าไงครับ
ตัวนี้ต้องขาวๆหน่อย
ต้องขาวขาว
เพราะว่าเขาชื่อน้องนมสด
อุ้ยนมสดน่ารัก
เอ้ยน้องนมสดอันนี้ขาวจริงโอ้โหอันนี้
ปุกลุกเลยอ่ะดูดิ
ดื้อด้วยนะครับน้องนมสดนะครับน้องนมสด
อื
อ่าตัวต่อไปนะครับก็ต้องขาวอีกนิดนึงเพราะว่าเขาชื่อว่าชูก้าชูก้าแปลว่าน้ำตาลใช่ไหม
ม ชื่ออะไร นี่ใช่
น้องชูก้า
โอ้ย
แต่ถามว่าพอลงไปแล้วก็จำไม่ได้นะ
เด็กๆจำได้ไหมว่าเคยมาตั้งชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยมีชื่อของตัวเองที่ตั้งมาหรือเปล่านะ
เออ เอออันนี้น้องชูก้านะครับน้องชูก้านะครับ และนะฮะยังไงนะ
ตัวไหนดีนะตัวไหนดีนะ
เอาตัวไหนดีตัวไหนดีนะ
เล็งก่อนเล็งก่อน
ตัวต่อไปมีคนตั้งว่าน้ำใสอ่ะ
น้ำใสเหรอ
น้ำใสตัวนี้ดีกว่าน้ำใส
อุ้ยน่าจะเป็นตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยรุนแรงรุนแรง
ตัวจิ๋ว
น้องน้ำใสขอโทษลูกน้องน้ำใสล่วงเลยอ่ะตาตีด้วยอันนี้อาหมวยน้องน้ำใส
โอ
นะครั้บและตัวต่อไปเขาบอกว่าน้องชาโค
ชาโคเหรอ
ชาโคไปเลย
เออชาโคเขาท่าเพราะว่าดำอยู่ตัวเดียวนะ
ชาโคไปเลย ชาโคไปเลยจ้า
เออ
ชาโคไปเลยชาโคไปเลยจ้าอ่ะและตัวลูกลูกตัวสุดท้ายนะครับที่เขาตั้งมานะครับคือน้องกาแฟ
น้องกาแฟอุ้ยตัวดีตัวรักตัวห่วงพี่หนิงเลยนะ
ตาแดงด้วย
ตาแดงดูตาดูตา
น้องกาแฟน้องกาแฟ
ดูตาช้าๆดูตาช้าๆกัน
น้องกาแฟ
อืม
นะครับ และอุ๊ยเขาไม่หนีกันนะ
เออ
น้องๆไม่หนีกันนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะแบบว่ากำลังสำรวจกันอยู่
กำลังเหมือนแบบงงอยู่ว่าฉันฉันมาย้ายบ้านเหรอฉันมาอยู่ไหนฉันมาอยู่ที่ไหนนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี
ทำอะไรที่นี่อ่ะตัวต่อไปนะครับก็คือคุณแม่นั่นเองนะครับเราก็ขอตั้งชื่อคุณแม่ไว้เลยเพราะคุณแม่คือ
่
the winner ที่สามารถคลอดลูกเจ็ดตัวนี้มาได้
ใช่
น้องซุปตาไปเลยจ้า เอออ่ะคุณแม่ให้คุณแม่เข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาจะแบบว่าหาลูกไม่เจอนะครับ
เออ
อ่ะตอนนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศก่อนของลูกๆกันก่อนนะครับว่าบอกว่า happy ขนาดไหนนะครับกับบ้านหลังใหม่นะครับนะฮะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะดูมีความสุขดูสำรวจดูความสำรวจนะครับตอนนี้ก็คุณแม่ก็กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยฉันอยู่ไหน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 ฉันเปลี่ยนบ้านหรือเปล่า
เอ๊ะบ้านสีชมพูนี่อยู่ตรงไหนนะสวยจังเลยอะไรอย่างงี้
เออฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับก็ ทั้งหมดก็รวมทั้งหมดแปดตัวเลยนะ
จ้ะ
ตรงนี้ก็คืออยู่กันแปดตัวเลยนะครับ อ่ะหลังจากที่น้องๆนะครับเข้าบ้านหลังสีชมพูกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยในการดำรงชีวิตของน้องหนูแฮมสเตอร์นั่นก็คือ ตรึงน้ำครับอันนี้น้ำแล้วจะเป็นแบ่บว่าเขาเรียกเนี่ยเป็นลูกกลิ้งแตะพอแตะเอาลำหน้าลิ้นแตะใช่ไหม
นี อ่าน้ำก็จะไหลลงมา
มันก็จะหยด หยดเลยนะครับเราก็จะใส่ไว้ในตำแหน่งที่นะครับกินได้ทุกๆไซส์ทุกๆตัวนะครับน้องก็จะได้ประมาณนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึน
อุ้ยเริ่มมาหาน้ำ
น้ำหยดแล้ว น้ำหยดแล้วมีความตกใจนะครับก็จะประมาณนี้นะตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะอ่าต่อไปนะครับเราก็จะมาให้อาหารกันนะครับของที่บ้านเรานะที่เราเลี้ยงกันนะครับเราจะให้เป็นแบบว่าธัญพืชรวมแบบนี้นะครับ
จ้ะ ก็คือซื้อมารวมกันอยู่ในกระบอกนี่
ใช่ซื้อมาสองแบบเลยก็คือมีทั้งเม็ดทานตะวันมีทั้งอาหารแบบเม็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบเม็ดธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะรวมๆเลยแบบนี้นะครับอ่ะให้ดู แบบนี้นะเราก็จะใส่ไปก่อนหนึ่งช้อนตรงกลาง
อืม ไว้กลางๆเลยนะพี่ตั้ม
เอ
มาแล้วเดี๋ยวดูเด็กๆกินกันดีกว่า
อ อ่ะเด็กๆก็คงจะหิวแล้วเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ
อุ้ยลุมกันแล้วลุมกันแล้ว
รุมแล้วรุมแล้วรุม้แล้ว
อุ ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เออ ก็จะแบบว่า happy มากเลยนะครับ กับเด็กๆในวันนี้
วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่น้องๆได้อยู่สวนสนุกบ้านหลังใหม่นะครับ
อืม นี่ขึ้นบ้านใหม่เลยนะ
เอองานขึ้นบ้านใหม่งานใหญ่นะเนี่ย
งานขึ้นบ้านใหม่ของแก๊งแฮมสเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้องหนูตัวไหนนะที่ขึ้นไปข้างบนนะครับ นอกจากคุณแม่นะครับ
แต่ที่ที่เลี้ยงๆมาเนี่ยนะ
เออ
น้องๆเชื่องน่ารักทุกตัวเลยไม่กัดด้วย
เออจับได้ไม่กัดเลยนะครับ
น่ารักอ่ะ
แต่เราต้องหาแบบว่าคนต้องมีแบบกล่องสักใบหนึ่งไหม เพื่อให้น้องหลบซ่อนไหม ควรมีเนาะ อ่ะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของน้องหนูบางตัวที่ชอบความเป็นส่วนตัว
ครับ
เรามีนี่กระต๊อบเล็กๆให้
อุ้ยมีบ้านโดเรมอนด้วย
<laughs> มีบ้านสีฟ้าๆให้นะครับ เอาไว้ด้านมุมละกัน ให้น้องๆได้แบบว่า เฮ้ย แบบแบบอยากอยากมานอนพักผ่อน
เผื่อใครอยากมานอนรับลมหนาว
เออ อยากว่า
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่
คุณแม่สำรวจอยู่เลยนะ คุณแม่นี่สำรวจมากนะครับ อันนี้คือขึ้นได้ทุก ขึ้นได้ทุกท่อเลยนะ เนี่ยเนี่ย
ใช่
คือสมมติขึ้นจากฝั่งนี้ใช่ไหม ขึ้นไปปุ๊บมาตรงนี้
อ่า ไปไหนต่อโอ้
มาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถแวะตรงนี้ได้
เออ
พอแวะได้ก็ขึ้นไปอีกปุ๊บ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  อันนี้ก็จะเป็นท่อเขาเรียกว่าแบบว่าเหมือนชั้นลอยออกมาข้างนอกลอยออกมานอกกรงเลยอ่ะ
อืม
น้องหนูก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไม่แบบว่าไม่ถูกขังไว้
เออ แต่ไม่ลอยออกมาในบ้านใช่ไหม
แต่ลอยออกมาข้างนอกไม่ได้ แต่ว่าเป็นแบบอิสระนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาแวะตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าชั้นลอยอีกชั้นหนึ่งที่แบบว่าไม่มีใครขึ้นมายุ่ง แต่ต้องขึ้นจากฝั่งนี้
อืม ใช่
ต้องขึ้นจากฝั่งนี้นะครับ
โอ้โหน่าสนุก
ก็จะประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็คือกำลังบุฟเฟ่อยู่ บุฟเฟ่อยู่ บุฟเฟ่อยู่ เดี๋ยวพี่ตั้มจะแถมนี้ให้ด้วยดีกว่า
อะไรอีกอะ
แตงกวาให้น้องด้วยดีกว่าเพราะว่าน้องๆบางตัวเนี่ยอาอาจจะกินน้ำยังไม่เป็นนะ
เออ
ก็เลยได้กินแบบว่า
ใช่
ได้กินแบบว่าน้ำจากแตงกวาอะไรแบบนี้เนาะ อุ้ยตอนนี้กำลังตุนกันแบบเมามันมากเลยนะครับ มีน้องแนะนำมานะครับ ว่าอยากให้กินเม็ดทานตะวันเยอะ เพราะว่าน้องอาจจะเป็นเนื้องอกได้
อ่า ใช่
ก็แต่มันก็ต้องมีอ่ะ เพราะหนูมันกิน
แต่ก็ต้องมีเพราะว่ามันเป็นอาหารที่หนูชอบแท้กันอะ
แต่ก็อาจจะลดปริมาณลงสักนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยตอนนี้ก็
อุ้ยมีมุดมาจากขอนไม้ด้วย
เหมือนกินโต๊ะจีนเลยเนาะตอนเนี้ย
เออ โต๊ะจีนหนู
<laughs> เออ น่ารักไหมทุกคน
น่ารักมาก สำหรับใครที่ชอบ อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ
อี พี ต่อไปจะพาไปดูอะไรหรือพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ขอไปเล่นกับน้องหนูก่อนนะ บ๊ายบาย